สวัสดีครับศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงวันนี้ส่งงานรถเอาผาดกันนะครับ ติดตั้งฟิล์มเซรามิกตัว Defender Ceramic Premium นะครับ ตัวนี้บล็อกรังสีอินฟราเรดอยู่ที่ 99% เต็มนะครับ ลดความร้อนรวมอยู่ที่ 75% นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นเบอร์ 60% รอบคันนะครับบานหน้า 60 นะครับ คู่ข้างเป็นเบอร์ 60 นะครับ แล้วก็โซนหลังทั้งหมดนะครับเป็นเบอร์ 60 เช่นกันนะครับ ตัวนี้รถเอาผาดในโซนหลังนี่เป็นกระจกดำนะครับ ติดแค่ 60 ก็กำลังดีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา วัดค่ารังสีอินฟราเรดแล้วก็เช็คแสงให้กับลูกค้านะครับสำหรับรถเอาผาดนะครับที่ยังสงสัยอยู่ว่าควรติดฟิล์มเบอร์อะไรนะครับ เพราะว่าเอาผาดนี่สีกระจกค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมาก อย่างกระจกคู่หน้าเป็นกระจก UV นะครับอมสีเขียวนะครับ อย่างกระจกโซนหลังนี่จะเป็นกระจกดำนะครับ แล้วก็ เป็นดำประมาณ 60% นะครับ ติดฟิล์ม 60% ทับไปทีก็จะเป็น 80% นะครับ โดยประมาณนะครับ อันนี้ผมคาดคะเนโดยประมาณให้ เรามาดูโซนหน้ากันก่อนนะครับ3บานหน้า 60% นะครับ เนื้อฟิล์มละเอียดใสเคลียร์นะครับ เซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับ โปรโมชั่นพิเศษลดสูงสุด 48% นะครับ ตัวนี้พรีเมียมยังไงนะครับ ลูกค้าถามมาบล็อกรังสีอินฟราเรดได้สูงจริงหรือเปล่านะครับ อย่างที่คุยไว้นะครับ 99% นะครับ ตัวนี้เราก็warranty นะครับ เนื้อฟิล์มใสเคลียร์ละเอียดนะครับ สรุปก็เป็นเบอร์ 60% นะครับ ใสเคลียร์นะครับ ทุกทัศนวิสัยนะครับ เบอร์ 60%บนกระจกUV นะครับ ของเอาผ่านนะครับ แสงส่องผ่าน 13.7 นะครับกำลังดีนะครับ ไม่มืดมากนะครับ UV 100% บล็อกรังสีอินฟราเรดอยู่ที่ 99.7 นะครับ ตัวนี้เคลมว่าบล็อกรังสีอินฟราเรดได้สูงนะครับ ตามสเปคที่ทางแคตตาล็อกให้ไว้นะครับ Defender นะครับเซรามิกเกรดพรีเมียมนะครับ IR 99 นะครับ สูงสุดเลยนะครับ ตัวนี้บนกระจก UV นะครับ ใสเคลียร์นะครับ ขับขี่ได้ทุกทัศนวิสัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโซนหลังนะครับ ในโซนหลังนี้จะเป็นกระจกดำนะครับ ติดเบอร์ 60กำลังดีนะครับกำลัง p r i v a t นะครับ มองออกก็กำลังสบายตานะครับ ไม่มืดทึบนะครับ ทางร้านไม่แนะนำให้โซนหลังของรถเอาผาดติดเป็นเบอร์ 80%นะครับ เพราะว่าจะเข้มมืดเกินไปนะครับ ติดสัก 60 นะครับ บวกกระจกดำก็ จะใสกำลังดีนะครับ ส่วนสรุปบานนี้ก็เป็นเบอร์ 60%นะครับ ลูกค้าอยากได้แบบเคลียร์นะครับ เพื่อมองออกด้านนอกได้ดีนะครับ เดี๋ยวจะวัดรังสีอินฟราเรดให้ลูกค้าดูนะครับ บนกระจกดำของเอาผาดนะครับ แล้วก็ติดฟิล์มเบอร์ 60%นะครับ อันนี้แสงส่องผ่าน 3.5 นะครับ ก็กำลังดีก็ประมาณเป็นเบอร์ 80%เข้มนะครับ รวมแสงส่องผ่านกันแล้วจากกระจกดำแล้วก็ตัวเนื้อฟิล์ม 60%นะครับ UV 100%นะครับบล็อกรังสีอินฟราเรดอยู่ที่ 99 99.9%นะครับอันนี้ฟิล์ม 60%นะครับ บนกระจกดำนะครับ ก็ช่วยบล็อกคลื่นความร้อนได้ดีนะครับ แล้วก็ด้านในไม่มืดทึบมากนะครับ บางคนติดเบอร์ 80%นี้ด้านในนี่ทึบ ทึบจนแบบทึบมากนะครับ มองข้างนอกนี่มองยากนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าเลือก ตามสเปคที่เราแนะนำนะครับ เป็นเบอร์ 60% บนกระจกดำนะครับ ก็กำลังสบายนะครับ มองวิวด้านนอกได้สบาย ส่วนโซนหน้าก็เป็นเบอร์ 60% ใสเคลียร์นะครับ ทุกทัศนวิสัยนะครับ ขับขี่ได้มั่นใจนะครับ รถใหญ่ๆ แต่ว่าฟิล์มใสเคลียร์อย่างนี้ขับขี่ได้สบายอยู่แล้วนะครับ มองได้ทุกมุมมองนะครับ มองกระจกหลังก็ค่อนข้างที่จะสบายนะครับ เดี๋ยวดู ใสเคลียร์นะครับ ใสมากเคลียร์มาก แล้วก็มองได้ทุกทัศนวิสัย สรุปเป็นเบอร์ 60% นะครับ กันร้อนดีเซรามิกเกรดพรีเมียมแนะนำนะครับ ตัวนี้ Defender นะครับ ติดฟิล์มกรองแสงมาตรฐานนึกถึงศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงโทร 0844141836 ศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆหลากหลายแบรนด์ให้ลูกค้าเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3M Lamina Hi-Kool แล้วก็ Defender เซรามิกเกรดพรีเมียมใช้ที่ทางร้านแนะนำนะครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะครับ ติดตั้งรอบคันโทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับ โทร 0844141836 ศรีนครินทร์ฟิล์มกรองแสงยินดีต้อนรับครับขอบคุณมากครับ